สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยนะคะ เนื่องจากภาษาไทยเนี่ยเป็นบทกลอน บทเพลงก็ได้ แล้วก็เป็นวิชาที่เด็กๆบางคนอาจจะไม่ชอบ วันนี้ครูมาทำให้ชอบค่ะ น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักยินดีต้อนรับสู่ชั่วโมงภาษาไทยเรื่องที่เราควรรู้บางคนไม่รู้ทำให้ร้องอู้หูขึ้นมาได้รอเรือลอลิงต่างกันเช่นไร ก็ไม่เข้าใจทำไมเขาว่าไม่สำคัญบางคนเอาเรือไปอยู่ในริงที่จริงลิงต้องอยู่ในเรือไม่อยากจะเชื่อแล้วว่าคนไม่เข้าใจลืมแล้วหรือเปล่าเราเป็นคนไทยเหตุอันใดไม่เข้าใจภาษาเราโอ้ย เศร้าสวงในอดไม่ไหวขอระบายหน่อยแล้วกัน สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับชั่วโมงรายวิชาภาษาไทยนะคะคอร์สนี้จะช่วยให้เด็กๆทุกคนจับสรุปใจความให้ได้ว่าภาษาไทยเนี่ยจากที่หนูคิดว่ามันเป็นแบบวิชาที่ยากมากเลยครับครูมันมีเยอะแยะมากมายทั้งวรรณคดีทั้งหลักภาษาผมไม่เข้าใจเลยโอเค ครูชื่อครูกิ๊กนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกัน150ข้อจะเป็นยังไงครูรู้ว่า ถ้าเธอมีความตั้งใจแล้วก็พยายามมากเพียงพอครูเชื่อว่าเราต้องทำได้แน่ๆโอเคไหมคะ โอเคข้อแรกค่ะเมื่อพ่อแม่แป๊บหนึ่งเด็กๆเตรียมชีทแล้วหรือยังเตรียมชีทแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เตรียมไปเตรียมมาเดี๋ยวนี้ถ้าทุกคนเตรียมแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูที่ข้อที่1กันเลยนะคะไป เพื่อให้ไม่เหงานะคะเด็กๆตั้งสตินับ1 1นับ2 2กี่นิ้ว2นิ้วโอเค <laughs> ระหว่างนี้จะมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไรก็ตามแต่ที่กระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยตื่นนะคะเพราะว่าวิชานี้มันจะต้องใช้ สติปัญญานิดนึงแล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะสังเคราะห์โจทย์นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเหลี่ยมมุมข้อสอบกันว่าอะไรยังไงเนาะมาข้อที่1ค่ะเด็กๆดูลูกโจทย์ถามว่าเมื่อพ่อแม่พาลูกมาส่งให้เอ๊ะเด็กๆลูกอันนี้มันเป็นบทร้อยกลองถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นบทร้อยกลองแล้วมันจะต้องแบ่งอย่างไรเมื่อพ่อแม่ พาลูกมาส่งให้ หมายถึงส่งดวงใจมาฝากฝังครูรับเด็กมาแล้วไม่รอรั้งเฝ้าสอนสั่งฝึกฝนและอบรมหัวใจครูผูกพันอยู่กับเจ้าเด็กของเราเติบโตอย่างเหมาะสมน้ำมือครูล้ำค่าน่านิยมเพราะครูบ่มนิสัยเด็กไทยงามทีเนี้ย อ่านมาจนถึงตอนนี้ไหนใครแบบสารภาพมาหน่อยว่าแปลไม่ได้ครับครูหมายความว่าอะไร ทีนี้หลักการแปลลูกไม่ยากนะคะ หนูดูก่อนใจความพูดถึงเรื่องอะไร ตอนแรกพูดถึงว่าเมื่อพ่อแม่ของเราเนี่ย ลูกก็คือเราถูกต้องไหม เมื่อพ่อแม่ของเราเนี่ยพาเรามาส่งให้ใครอ่ะการที่พ่อแม่สถาบันครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกก็คือพาตัวเราเองหรือตัวเด็กๆที่นั่งอยู่นั่งเรียนกับครูอยู่ตอนนี้นะคะหมายถึงการที่ส่งดวงใจแก้วตาดวงใจเขาพูดถึงลูกเนี่ยเป็นแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะมาฝากฝังกับใครล่ะมาฝากฝังกับครูการที่ครูรับเด็กเข้ามาแล้วจะต้องไม่ รั้งไม่รอไม่รีรอที่จะไม่ทำอะไรเลยถูกต้องไหมจะต้องทำไมหนึ่งก็คือเฝ้าสอน สั่งสองฝึกฝนถูกต้องไหมลูกและอบรมทีนี้ค่ะสถาบันแรกที่สำคัญเลยก็คือสถาบันครอบครัว นักเรียนทุกคนหรือว่าเด็กๆทุกคนเราตื่นมาบนโลกใบนี้เราเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติของเราก่อนถูกต้องไหมคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายก็จะมีส่วนในการอบรมสั่งสอนเราส่วนหนึ่งดูแลเนาะทีเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ส่งต่อเรามาจากสถาบันครอบครัวมาสู่สถาบันการศึกษาก็จะมีคุณครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละอย่าบอกว่าไม่มีครู ไม่จริงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอนุบาลก็มีครูประถมก็มีครูแล้วก็เด็กๆกำลังจะขึ้นมัธยมแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เขาบอกว่าหัวใจครูผูกพันอยู่กับเจ้าก็คือการที่ครูอบรมสั่งสอนดูแลก็ถือว่าเราเนี่ยผูกพันกันนะคะอยู่กับเด็กๆนักเรียนทำให้เด็กของเราเนี่ยเติบโตอย่างเหมาะสมเด็กๆรู้ไหมว่าคำว่าครูเนี่ยหมายถึงเรือจ้างเรือจ้างในที่นี้เหมือนกับว่า เรา พายเรือนะคะทีนี้ครูเนี่ยก็จะมีหน้าที่พายเรือศิษย์แต่ละคนก็จะนั่งเข้ามานั่งที่เรือของครูแล้วครูก็พายไปพายไปจนส่งศิษย์ถึงฝั่งอ่ะหมดหน้าที่ครูแล้วเพราะศิษย์ไปเจริญเติบโตในทางที่ดีแต่ถ้าเด็กถ้าศิษย์ตกน้ำกลางทางเป็นไงครูเครียดไหมครูก็อาจจะไม่อาจจะหรอกแต่ละคนก็คือเครียดอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นครูเขาอะเราอยากให้เขาเติบโตไปใน มีอนาคตที่ดีอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคทีนี้ลูกเขาบอกว่าน้ำมือน้ำมือในที่นี้ไม่ใช่น้ำในมือมันจะมีความหมายโดยตรงเห็นไหม ความหมายโดยตรงน้ำของมือหรือเปล่าครับครูไม่ใช่นะคะมันมีความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยลูกอ่ะทีนี้ความหมายโดยนัยเนี่ยหมายถึงความหมายแฝงที่บางทีเนี่ยปากจะพูดแบบนี้แต่ เราไม่ได้หมายความแบบนี้น่ะ น้ำมือเนี่ยหมายถึงฝีมือนะคะอ่ะเด็กๆน่าจะแปลออกอ่ะหมายถึงฝีมือนะคะฝีมือของครูเนี่ยล้ำค่าน่านิยมเพราะครูทำไมลูกบ่มนิสัยเด็กไทยงามในที่นี้ ครูอ่ะครูเขียนแผนผังให้มีหน้าที่อะไรอบรมสั่งสอน ฝึกฝนถูกต้องไหมรวมไปถึง บวกฝึกฝนมันก็อยู่ในกระบวนการที่ครูจะอบรมสั่งสอนเด็กนั่นแหละทีนี้เมื่อเด็กเติบโตฝึกฝนละมาทีนี้เด็กเติบโต แป๊บหนึ่งมันจะต้องมีความรักความผูกพันก่อนผูกพันซึ่งกันและกันจากนั้นเมื่อเด็กเติบโต และไปสู่คุณภาพนะคะ แค่นี้คือครูภูมิใจแล้วทีนี้ค่ะเขาถามว่าข้อใดที่ไม่ถูกต้องจากข้อความข้างต้นเราจะต้องอ่านก่อนทีนี้เด็กๆลูกถ้าดูแล้วครูจะไม่ได้ต้องอธิบายยืดยาวขนาดนี้ก็ได้ถ้าหนูอ่านและมันเข้าใจที่อธิบายเพราะว่าเด็กบางคนเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเลยทันทีในการส่งสารแบบสารประเภทร้อยกรองเนี้ยถูกต้องไหม ทีนี้ลูก 1. พ่อแม่ส่งลูกมาเรียนหนังสือหวังให้ครูดูแลให้เป็นเด็กดีถูกหรือไม่ถูกคิดก่อนนะโอเคปะ ทีนี้ข้อที่2ค่ะครูไม่รอช้าที่จะอบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดีถูกหรือไม่ถูก ข้อที่3ครูรักและเข้าใจลูกศิษย์ที่เรียนรู้และเติบโตเป็นคนดีของสังคมถูกหรือไม่ถูกข้อที่4ครูมีเทคนิคการสอนทำให้ลูกศิษย์เรียนรู้และเร็วเรียนรู้ได้เร็วและมีอาชีพที่ ดีงามไหมลูก ไหนใครตัดชอยได้ละตอบได้หรือยัง อันนี้หวังดูแลให้เป็นเด็กดีเขาบอกอยู่แล้วนะคะในโจทย์ข้อนี้อบรมสั่งสอนศิษย์เขาก็บอกอยู่แล้วว่าสั่งสอนศิษย์เข้าใจลูกศิษย์แล้วก็เติบโตเป็นคนดีของสังคมก็บอกอยู่แล้วแต่ มีเทคนิคการสอนทำให้เรียนรู้ได้เร็วเนี่ยมันคือเป็นในเรื่องของเทคนิคนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้อความข้างต้นนี้เลยนะคะในบทร้อยกลองเนี้ยไม่ได้บอกเด็ดขาดเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นข้อที่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนู กาข้อนี้ได้เลยถ้าไปในข้อสอบนะแต่จะไม่ได้มีเวลามาเว่นเวอร์มาแบบโอ้ยคิดพ่อแม่เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะแต่มันจะต้องเร็วไงนึกออกไหมแรกๆเนี่ยครูจะช้าก่อนแต่หลังๆเนี่ยครูก็จะ speed ไปแล้วนะเพราะว่าเรามีเทคนิคแล้วเรารู้แล้วเราจะต้องตามครูให้ได้ทันถูกต้องไหมลูก โอเค ทีนี้ค่ะข้อที่2เนาะความวาดหวังของผม อ่านโจทย์ก่อน ความวาดหวังเหมือนกับความคาดหวังนั่นแหละของผมเผชิญกับอุปสรรคทางธรรมชาติตั้งแต่ย่ำค่ำฝนที่ไม่ได้นัดหมายและรับเชิญโปรยปลายลงมาผมยืนทำใจอยู่ใต้กันศาสตร์โรงแรมว่า มนุษย์ไม่ได้ทุกอย่างตามใจที่ตนเองต้องการหรอกไม่ว่ามนุษย์สามัญไร้ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างผมหรือทายาทมหาเศรษฐีมั่งมีระดับไหนก็ตามทีนี้อ่านโจทย์ก่อนเพราะว่าเรามีเวลาไม่นานในข้อสอบถูกต้องไหมโจทย์ก็คือเขาถามน้ำเสียง ของข้อความเมื่อกี้มีลักษณะใด เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ได้ยินน้ำเสียงเด็ดขาดเพราะว่าเราไม่ได้ดูทีวีนี่ถูกต้องไหมเราอ่านเองทีนี้ลูกการคิดอ่ะอันนี้คือความคาดหวัง ทีนี้เขาเปรียบเปยอุปสรรคธรรมชาติเขาบอกว่าอุปสรรคทางธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นเราเดินมาวันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูกรมอุตุมาฝนโปรยปลายลงมาเลยอยู่ดีๆฝนก็ตกซึ่งเราคาดการไม่ได้เราไปควบคุมเราไปหยุดธรรมชาติได้ไหมไม่ได้เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยยืนทำใจอยู่ใต้กันสาดโรงแรมกันสาดหมายถึงอะไร ใต้ที่มันจะเป็นแบบกันไม่ให้โดนฝนนะลูกนะคะมันจะเป็นแบบ กันไม่ให้โดนฝนอย่างเงี้ยมันก็คือหลังคานั่นแหละตรงนี้เป็นโรงแรมถูกต้องไหมโรงแรมอะไรของครูงงมากทีนี้เวลาฝนตกมันก็จะตกลงอย่างนี้ไงอย่าไปสนใจครูอะวาดให้มันแบบนึกออกได้ก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วนะคะน้ำเสียงของข้อความลักษณะนี้ สั่งสอน อ่ะ บอกถึงความเสียใจประชดประชันหรือว่าทำใจให้ยอมรับทีนี้เสียใจตัดออกเพราะว่าไม่ได้เสียใจอะไรเพราะ keyword เขาบอกว่าไม่ว่าใครที่ไหนก็ตามที่จะรวยหรือจะจนหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยที่ไร้ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันควบคุมธรรมชาติไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เราไม่สามารถได้ทุกอย่างที่เราจะต้องการได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทายาทมหาเศรษฐีหมื่นล้านหรือว่าอะไรก็ตามนะคะอ่ะทีนี้ลูกประชดประชันไม่ได้พูดเสียดสีเหน็บแนมนี่นะคะอ่ะครูให้2ข้อสั่งสอนหรือทำใจให้ยอมรับ สั่งสอนหรือทำใจให้ยอมรับ1 2 3ทำใจให้ ยอมรับเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าไม่ว่าจะรวยหรือจนก็ควบคุม ธรรมชาติไม่ได้เราก็จะต้องยอมรับมันถูกต้องไหม โอเคไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราอยู่กับโจทย์และเราวิเคราะห์ได้นะคะมาลูกทีนี้ ข้อที่3เป็นการอ่านเช่นเดิมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัว ตัดนะคะอ่ะข้อที่3ลูกคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวอยากได้อะไรที่มากขึ้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงหรือความรักและมักจะไม่ได้ดั่งใจนึกความทุกข์ก็ยิ่งมากขึ้นตามวัยที่มากขึ้นด้วยหมายถึงอะไรอ่ะ keyword แรกลูกคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวอ่ะคิดก่อนนะอยากได้อะไรมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะอยากได้มีความต้องการมีความอยากได้อ่ะไม่ว่าจะเป็นเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง หรือความรักที่มักจะไม่ได้ดั่งใจนึกอย่างเช่นเรารักเขาเนี่ยเขาจะต้องรักเราทุกคนไหมโอ้โหฉันรักเธอเธอก็รักฉันชีวิตไม่ได้สวยงามแบบนั้นถูกต้องไหมคะ อ่ะไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นเส้นทางของเราเนี่ยไม่ได้เดินโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปมันจะต้องมีอุปสรรคและสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราอยากได้มันก็คงไม่ได้ดั่งใจที่เรานึกหรอกถูกไหมลูกเมื่อเราไม่ได้ดั่งใจ ความทุกข์มันก็จะมากขึ้นตามวัยที่เราอยากได้มากขึ้นเช่นกัน ประมาณนี้ทีนี้เขาถามใจความสำคัญ เพราะฉะนั้นใจความสำคัญมันจะมากกว่าการแปลเมื่อกี้ครูแปลให้ฟังถูกต้องไหมทีนี้หนูต้องจับ keyword ให้มันได้ว่าใจความสำคัญของเนื้อหานี้คืออะไรนะคะอ่ะทีนี้ลูก ความอยากของมนุษย์เพิ่มตามอายุหรือไม่ อ่ะดูนะข้อที่1ข้อที่2คนเราเมื่ออายุมากขึ้นความต้องการจะเพิ่มมากขึ้นใช่หรือไม่ใช่ ถ้ามนุษย์อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะมีแต่ความทุกข์ใช่หรือไม่ใช่ ความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยเกิดจากความต้องการในทรัพย์สินเงินทองตัดข้อไหนได้ อ่ะ ห้ามหลับนะห้ามหลับตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อน ตื่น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  โอเคขอบพระคุณมากนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูซิว่าอะไรที่ตัดได้ก่อนนะคะอ่ะทีนี้ลูกเขาบอกว่าความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยเกิดจากความต้องการในทรัพย์สินเงินทองครูถามว่าโจทย์เนี้ยพูดถึงทรัพย์สินเงินทองหรือไม่ หรือไม่ ไม่ตัดออกไปเลยจ้ะฉัน number one อยู่แล้วในเรื่องนี้นะคะถ้ามนุษย์อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะมีแต่ความทุกข์จริงหรือไม่ อ่ะเดี๋ยวตัดข้อที่2อายุมากขึ้นความต้องการจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า keyword สุดท้ายเขาจบที่ความทุกข์ลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูบอกก่อนว่าตอบข้อคอควายแต่ทำไมไม่ตอบข้อกอไก่กับขอไข่เพราะว่าความอยากของมนุษย์เพิ่มมากตามอายุก็จริงแต่ว่าทีเนี้ยมันไม่ได้ครอบคลุมมันไม่ได้บอกถึงใจความหลัก ไม่ได้บอกใจความหลักนะคะที่เขาจะต้องการสื่อเพราะฉะนั้นถ้ามันสรุปประเด็นแค่นี้เขาจะเอาความทุกข์มาเพื่อ ถูกต้องไหมลูกอ่ะทีนี้เมื่ออายุมากขึ้นความต้องการอ่ะความต้องการรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็น keyword แต่ ความทุกข์เนี่ยนะคะมันก็เป็น keyword มากเช่นเดียวกันเพราะเขาถามว่าถ้าเรามีความต้องการที่มากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยความทุกข์ก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะโอเค